หนีทำไมไอ้เป็ดจ้า โลโบ วิ่งออกมาน้อง โล
ขึ้นไปนะ
ตาย เฮ้ย เหี้ยเอ้ยตกใจเลยกู เออ <laughs> และใครที่กำลังมองหาเพจเติมเกมคุณภาพสำหรับเกม ArenaBreakout ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น รับรองความคุ้มค่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน ลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว และยังให้บริการเติมเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook Apple Mint รับเติมเกม ไลน์ at Apple Mint หรือคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยได้ปะวะ
ไหนหลังหลังนี่เหรอ
เออ เฮ้ยว่าแม่งเอ้ยกระชากไม่พ้นซ้ำไปแล้ว
เล่นไป
แล้วน้องกูรันน้องจังหวะนี้น้องกูใส่ไปสอง ตุ้ม ไอ้ตัวโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
อย่างนี้เหรอ
เออ
ตาย
เฮ้ย
สวยมาก
เออไม่เออเออเอออย่าอย่าเอออย่าเออ พ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะหนียังไงบอดยิงอะไร โอ้โหแม่งเล็งหน้าต่างเละ อืมอย่าปาดไม่ผมอย่าปาดหัวแตก เฮ้ย กูได้ยินเสียงซุกซักซุกซักด้านล่าง อะไรวะ
หลังเลย
ไอ้แม่งไอ้ มึงรู้หรือเปล่าว่ากู มีสูตรระเบิดด้วยหนึ่งบวกหนึ่งได้สองสองบวกสองได้สี่ อืมกูว่าไม่แตกก็ตาย ไม่แตกก็ตาย โอ้โหตัวไม่โหลดอะไรนั่นน่ะ What the fuck อะโบ โอ้โหบ้านมึงเขาสอนยิงลูกซองมาระยะนั้นเหรอวะ
ไม่มีกุญแจโมไม่มี ตัวยัง
ตุยไปตัวนึง เฮ้ย เหี้ยเอ้ยตกใจเลยกู ไอ้ตั้มนี่หว่า ลูกซอง ไม่ใช่ลูกซองดิไอ้ปืน ยิงสองนัดตายอ่ะ
มาแต่เข้า
อุ้ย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 
ตาย
สวยน้อง
เฮ้ย
ไอ้โดนไอ้โดนแม่งเอ้ยโดดมากูนึกว่าผีเอ้ย
โอ้ยล้มเอ้ยอย่าล้มล้มนะ เคลียร์มาดิไม่ไหวกับพี่เว้ย
ไปตู้ไปตู้ เอ้ยอ้า
<laughs> เออพอแล้วกัน เป็นกำลังใจให้
ไม่ไหวกู
หมดยัง
มาแล้ว
ตอนนี้
แม่งเอ้ย
โอ้แม่งอยู่ตรงนี้เต็มเลย เอ้ยเอ้ย
กูว่าแล้วมันเงียบๆแปลกๆ
สวยสวยมีดใหม่สวยมาก
เฮ้ย เด็กกูนะ
ใครมาวะ
นั่นเลย ปลดประจำการเลยนี่
นะโซฟี
โอ้ย เอ็ม เค
หวานหวาน หาลูกค้าครับ
เอ้าเหี้ยเอ้ยมาเจอของอีก
เอาดี
อืม อืม
มึงสร้างรหัสไว้กัน
เฮ้ยหลังมาปะ หมดธรรมดาไม่ปิดกั้นใช่ไหมใช่ครับ ถ้าแบบเล่นแบบ เอารวยเล่นแบบไม่ไม่บวกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ปาระเบิดรอไว้นะ
มันเพราะว่ามันลงคนเดียวง่ายกดสุ่มทีมก็ได้แล้วก็วิ่งฟาร์มเอาอ่ะคนมันไม่ค่อยเยอะ ฟาร์มไฮไม่ทันเสร็จเลยฮะเสียงปืนข้างหน้าเนี่ยมาอีกแล้ว
เดฟ
อาร์ พี เค
เฮียกล่าว สนุกและคุณหมอโออามอส
เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับผมแป๊บนึงนะดู อ่านไม่ทันเลยเมื่อกี้ คิมข้างบน
เต็มเลยนะ
ตาย
ไป
เหลือแต่นี่นี่หน้าหน้าผม ตาย อ๋ออีกแล้ว พอไปได้หลายวันแล้ว ไม่โดนเลย
ไร้ขอบอ่ะ
หมวกจังเกิลนอต เฮ้ยเฮดโฟปะเนี่ยเฮดโฟหรือเปล่าโอ
หน้าต่างนี้ก็ยังได้แบบเยอะอยู่
เอ็ม โฟ ตัวนี้แบบแค่จ้องมองยังไม่ได้ลองอะไรเลยแบบโอ้โหกูไปอีกแล้ว
ต่างนี้ปะ
โอ้โหน้ำหนักเตอเกิน เอา และตานี้เนี่ยได้คอนเทนต์ระเบิดมาฮะผมบอกเลยครับว่าผมพกระเบิดไปขนาดนี้เนี่ยตี้หน้าเนี่ยมีสยอง
คนคนคน
อุ้ยเชี่ย ตรงไหนตรงไหน เฮ้ย โอ้ม
ตู้ อยู่แบบ
ตรงไหนเนี่ย
ข้าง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 
เอาข้างๆเลยนี่หว่า
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว ไอ้ ต่อระวังอย่าอย่าอ่ะ เดี๋ยวอยู่ข้าง เต็มเต็มเต็มดอกแม่เต็มเต็มเอาไปอีกอีก ไอ้เรือ ไอ้เรือเอ้า ปั๊มปั๊ม เนี่ยบนเนี้ยบนเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยขึ้นเนี่ย
ไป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 ไอ้มันวิ่งหนี กิมกิมกิมนี่นี่ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย หักมาหักมาหักมา
หักหักหักตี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 
เยอะ ไอ้ไอ้
อะไรเลยเนี่ย
เมื่อกี้เหมือนข้างๆเดินมาซึก อุ้ยนี่ไง
ว้าย
เกม เอามันเกม เกมโดนกู ว้าอย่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 าว้ายอย่าอย่า
มา มาเอา เอาเอาเอา
มึงวิ่งหนีทำไมไอ้เป็ดอย่า อ่าอย่าแม่งวิ่งหนี เกมนี้เกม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 นี้โอ้ยอุ้ยแม่งไอ้นี่มันของเล็กไอ้นี่มันของเล็กของเล็กจัดเกม ปั๊มยาแป๊บนึง
กินไปแล้วกินไปนอนอยู่ไปนอนอยู่บอส
เออเออเออแป๊บนึง เฮ้ยเฮ้ยมันจะยิงกู
โดนโดนโดน
โอ้ยมันไม่ตายเกมมันเอากูไม่จ้าไม่จ้า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยหลังมาปะเนี่ย
เฮ้ย อุ้ย ไอ้เหี้ยทำไมปลาแกมาโดนกูอะคิม ไม่เออเออ จ้าจ้า
แกรู้ว่าทำไมมันโดนหรอแก
ทำไม
มันหลุดมือไง
อะไรมันหลุดมือวะ
มา
จ้า
เอาไปไหน
เองยังเด็กไอ้น้องเองยังเด็ก พอพอพอก่อนจะพาคนดูรั่วไปกว่านี้เนี่ยผมว่าไปฟาร์มแบบปกติกันดีกว่าฮะ
ตัวบอกแดงอยู่
เอาคนแล้วกูไม่ยิงมันวะโอ้ย แม่งเอ้ยภาพไม่โหลด คิมข้างบน
กูนึกว่าตายเหี้ยกูก็ใช้แป้วไปเลยเมื่อกี้เนี่ย
เอ้ยนาย ฮัลโหลโบ ฮัลโหลโบ มาตีไหนเลย
โอเค
ฮัลโหลโบ ฮัลโหลโบ โดดมาวะโดดมาโดดมาโดดมา โลโบ โดดมาน้องโดดมาน้อง โลโบ วิ่งออกมาน้อง
เรื่อง
โลโบ แล้วกูเอาหมดตี้ ไหนหนึ่ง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 โอ้โหไหนตัวเดียวเนี่ยข้างหลังคิมด้วยหน่อยเหมือนไหนเลย ข้างกำแพงน่ะ
เอาค้างหัวนี่
เอามาเลยเอามาเลย
ป่าน
ปืนพี่ปู่แม่งโคตรดีว่ะยา
เออ
โอ้โหติดกล่องแล้วเหรอเฮ้ยยะ เฮ้ย คิมข้างๆอะไรวะ ไอ้เขียวตายแล้วนั่นเนี่ย คนคน
ไอ้เหี้ยอ่านี่เรนดิน ไอ้วะ
เอ็ม เค เนี่ยคิม สองหนึ่ง สองล้านเก้า
เสีย เอาดีกับสามล้านเลยเหรอ
เออแม่ในที่สุดก็ออกโฉมใหม่มาสักทีนะครับกับถุงนิ้วเป็ดส้มที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันนะฮะอันเก่าเนี่ยใช้จนเฮี้ยนหมดแล้วครับ ได้เวลามารีวิวของใหม่ส่วนคุณภาพอื่นๆเนี่ยแน่นอนครับยังรักษามาตรฐานไว้ได้อย่างดีเลยเรื่องสัมผัสทัชสกรีนเนี่ยไม่ต้องห่วงครับกดเป็นติดกดเป็นติดถ้าวันไหนไม่ติดก็เอาไปปาทิ้งได้เลยครับรอเล่นนะฮะหนึ่งกล่องเนี่ยเพียงเก้าสิบเก้าบาทครับกดจิ้มที่ตะกร้าได้เลยสายเกมเมอร์เนี่ยไม่ควรพลาดครับอะไรที่ผมใช้เนี่ยแสดงว่าดีฮะถ้ามันไม่ดีเนี่ยแสดงว่าสปอนเซอร์ยังไม่เข้าหยอกๆฮะอันนี้ดีจริง บั๊กเหรอวะจบบั๊กเหรอวะน่ะเหลืออะไรวะ เออ บั๊กพ่อเลย โอ้ยเบ้ง มันไม่ได้บั๊กนี่หว่า แม่ถ้าชีวิตจะมองคนยากมองคนลำบากขนาดนี้เนี่ยใส่ thermal เล่นมาซะเลยฮะ
ไหนนะ
เฮ้ยเอ็มเควะ
เฮ้ยเก็บเตียเก็บเตียง
ข้างล่างมีปะวะ มองไม่ทัน ไหนแม่งวะ
อยู่ข้างหลังกูเลย
ตายปะ
ไม่ตายไม่โดน
ไหนครับเว้ย
สวยตาย ดึงเลยตรงนั้นผมให้
แต่เพื่อนมันอยู่ข้างหลังนะ เอาแล้วอย่าปลอมมาเล่นคาหัวกับกูแล้วล้าวมัน
ติดยุดหรอ
เออ
ฮักไหม
ไม่ไม่เดินนะกูกูวิ่งเลย
ไอ้ตรงโค้งตรงนู้นมันบอดเหรอวะที่ยิงไปต่อ
มาแล้วมาแล้วแล้วเล่นกับตีหน้าดีกว่า นี่ข้างหน้าแล้ว เต็มเลยนะเนี่ย
เออ
ไม่ไม่โดนเลยว่ะวันนี้พอคูณสองไม่ไม่ไม่โจ๊ะเลยอ่ะเนี่ย
ตันให้ตันให้ตันให้
ไปเวล้มซะแล้วไง เมื่อกี้สองตัวไม่ใช่เหรอวะ เอ๊ะ
หลังนี้หรอหลังเต็นท์อ่ะ
ไอ้หลังเต็นท์เนี่ยตัวนึง เอ้า ข้างบนปะวะ ข้างบนมันกระโดดลงมาอย่างวะเมื่อกี้นี่ไงข้างบน อ่าลาก่อนรอดูศพกระเด็นรอดูศพกระเด็น โอ้
โอ้โหเรียบร้อย เรามากองที่เดียวกันเลย
เฮ้ย
ตายตาย
เอ็ม เค เหรอ เอ้าโหเอ้ย
โอ้โหกูตาย เหลือตัวเดียวนะ
ปั๊มยายังไม่เสร็จเลยกูตรงไหน
อยู่ไอ้ตรงข้ามไม้อะ สะพานตรง จะกระโดดลงข้างล่างได้ไม่ทันอ่ะเออ เฮ้ย เว้ย
ไม่ขนาดมือพี่หรอก
มันแปดอ่ะ
ดีปอดจำๆเอ๊ะ
ข้างหลังมา
หมดยังครบยังเนี่ย
สามตัวเหรอสักที่เดียวกันก็สามตัวอยู่
เอ็ม เคหายไป
เอาไปไหน
โอ้ยเหี้ยพอร์ต
เนื้อตัดเฮ้ยอะไรอ่ะ
บอด
เอาคะแนนไป
วิ แม่งเอ้ย เอ้า มาดิวะสูด วู้ฮู้ แล้วแม่งเมื่อกี้ drop shot แล้วยิงไม่ออกเฉย เย้ยไหนตะคิมอยู่ในตัวกู แม่งเอ้ยถ้าไม่เตี่ยของเพื่อนนะ อย่าเสียงดัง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 กิมอย่าเสียงดังอย่าเสียงดังกิมกิมอย่าเสียงดังกิม กิมอย่าเสียงดังกิม อย่าเสียงดังกิมอาจารย์ สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่ตึ๊บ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  ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ สามล้านกว่า
เลยทำไรช่อง
เฮ้ยสิงโต จัดปอบ
พี่มอสไซอะไรคะ
โอ้ยผมลืมผ่าตัด พี่เหรอครับ ชอบไซส์คอสิ
อืม
รอบ
ได้ไหมคะ
ได้เลยครับ สี่สิบแปด อืมแปด
ด้วย
อะไรข้างในตัววะ
คนเลย เนี่ยมันยิงกันอยู่
แหม่ถ้ามึงไม่หลบนะแตกอะเมื่อกี้
ลิ้นรัวไหมคะ
รัวครับ รัวเหมือนปืนนี่เลยอ่ะ
ข้างล่างตัว
เห็นไหม เห็นอัตราลั่นของ พี เก้าสิบไหมครับ คือมันยังสู้พี่แบบตอนเปรไม่ได้เลยอ่ะ
นะ
<laughs> เอา เอา
พี่กูจะฟันสักหน่อยไอ้เหี้ย
เอา โอ้ ยเบ้เอ้ย ไปไหนแล้ว
อยู่ข้างล่างเนี่ยเจ็บแล้วเป็นเดียวมันโดนมันโดนเป็นเดียว เจ็บแล้วเป็นเดียว นั่นนั่น
นี่แกดูวิจักูแกดูนะ ไอ้เจ้าฮู เออ
โอ้ผมไปนู่นเลย
<laughs>
เพิ่งเขียนบทเสร็จครับเอาดี โดนหน้า
แม่ตานี้เนี่ยพอได้อะไรติดไม้ติดมือมาเล็กๆน้อยๆครับมาเล่นกันอยู่ทางออกหมดเลย
ข้างไข่เพิ่มไหม
โอ้ ไม่ได้รับเลยฮะ
ก็แล้วเหรอ
ออกแล้วได้สามแสนได้อยู่สามแสนหลุดค่ากระสุนอยู่
แป๊บนึง